กราบสวัสดีครับพบกับผม DOOM DREAM แชแนลนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในรายการอัปเดตหนังสือประจำเดือนกันยายนนะครับ สำหรับเดือนกันยายนนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปดูหนังสือที่ผมซื้อประจำเดือนกันยายนนะครับ เขาบอกไว้ก่อนเลยว่าเดือนกันยายนนี้ผมโดนไปนิดเดียวนะ ผมซื้อหนังสือแค่ไม่กี่เล่มนะครับ เพราะว่า เรื่องที่ผมตามอยู่มัน ไม่ออกเล่มใหม่นะก็ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับเล่มแรกเลยก็จะเป็นนี่นะครับ วิจิลันเต้นะก็คือผมตาม My Hero อยู่ใช่ไหมแล้วก็ มันสนุกนะผมก็เลยไปซื้อวิจิลันเต้มาอีกนะครับ เป็น spin-off ของ My Hero นะครับ ก็เป็นเรื่องราวอีก เส้นหนึ่ง อีกไทม์ไลน์หนึ่งไม่ใช่อีกไทม์ไลน์หนึ่งนะครับ ของ My Hero ก็สนุกนะแต่ลายเส้นก็ยังไม่สวยเท่าต้นฉบับนะครับ ผมก็ลองซื้อเล่มหนึ่งมาอ่านก่อน ก็เป็นของสยามอินเตอร์คอมิกก็ ตอนนี้ใส่ถุงแก้ว OTP นะครับ นี่นะครับสำหรับวิจิลันเต้ ต่อไปก็จะเป็น My Hero นะครับ My Hero เล่มที่ 27 ผมตาม My Hero ก็ซื้อต่อมาเรื่อยๆนะครับ เดือนนี้ก็ไปซื้อเล่มที่ 27 มา ตอนนี้ก็อ่านแล้วก็ใส่ถุงซิปเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปก็เล่ม 28 เลยเนาะ นี่นะครับ ช่วงกำลังสนุกนะ ผมไปซื้อมาเรื่อยๆเลย เล่ม 28 ก็กำลังสนุกพอดีเลยครับ 70 บาทนะตอนนี้ ก็ต่อไปนะฮะ ต่อไปก็เป็นเล่มที่ 29 ซื้อมาเรื่อยๆเลย ก็อ่านจบแล้วก็ใส่ถุงซิปไว้ นี่นะครับ และสุดท้ายเล่มล่าสุดของ My Hero นะ เล่มที่ 30 นะครับ Derby Dance ก็ผมก็ไม่ได้ซื้อแบบให้ชิงโชคแบบปกพิเศษอะไรมานะ ก็เอาปกธรรมดาไปก่อนนะครับ อ่านเสร็จก็ใส่ถุงซิปไว้เนาะ สำหรับ My Hero ก็ซื้อถึงเล่มที่ 30 นะครับ ปัจจุบันออกถึงเล่มที่ 30 ต่อไปเลยจะเป็น นี่นะครับ One Piece One Piece เล่มที่ 99 นะ เพิ่งออกมาไม่กี่วันอ่ะ ผมเพิ่งไปซื้อมาวันนี้แหละ ก็วันที่ถ่ายคลิปวันนี้พอดีนะครับ ยัง แกะแล้วแต่ยังไม่ได้อ่านนะ One Piece เล่มที่ 99 นะครับ ผมก็ไม่ได้สั่งจากทางเว็บเนาะ เห็นถ้าสั่งจากทางเว็บก็ได้โปสการ์ดด้วยนะครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ก็ไปซื้อตามร้านเอาก็ 70 บาทนะครับ เล่มที่ 99 ยังไม่ได้อ่านนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวก็เอาใส่ถุงไว้ก่อน พอดีผมก็ตาม One Piece อยู่นะ ผมก็เป็นแฟนคลับ One Piece ในระดับหนึ่งนะครับ ต่อไปที่ผมไปโดนมาสำหรับ One Piece เหมือนกันก็จะเป็นนี่เลยนะฮะ Viewer Card นะครับ ก็จะเป็น โปสการ์ดสำหรับข้อมูลตัวละครในเรื่อง One Piece นะครับ แล้วก็มาเป็นการ์ดสีด้วยเนาะ ที่ราคาอยู่ที่ 95 บาทนะครับ นี่นะฮะ 95 บาท ก็สวยงามครับมันก็สยามทำออกมาดีผมก็เลย ลองไปติดตามลองไปซื้อมาดูนะครับ One Piece Viewer Card ก็ทำออกมาดีนะแต่ ก็มองว่ามันได้นิดเดียวมันได้ไม่กี่แผ่นนะครับ แต่ก็ทำเป็นหน้าสีออกมาก็โอเคนะ สำหรับใครที่เป็นแฟน One Piece ก็ห้ามพลาดนะครับ มันก็มีข้อมูลตัวละครสำหรับใครที่ขี้เกียจไปตามอ่านในเล่มอ่ะก็ Viewer Card ก็ช่วยได้นะครับ แต่สำหรับแฟ้มผมคงยังไม่ตามแฟ้มอ่ะเพราะว่างบยังมีไม่ถึงนะครับ ต่อไป เล่มต่อไปก็จะเป็นนี่นะฮะ อายาคาชิไทแองเกิลนะครับหรือก็คือเรื่องอลวนคนปีศาจนะครับตอนนี้ออกถึงเล่มที่3แล้ว ราคาที่90 บาทนะครับก็ออกมาผมก็ไปซื้อมาเลยนะเป็น หนังสือที่คุ้มนะครับสำหรับในราคา90 บาท ไม่เซ็นเซอร์เนาะสำหรับใครที่ อยากรู้ว่าเซ็นเซอร์หรือเปล่า จำกัดอายุที่15 ปีนะครับแต่ก็คือ ภายในเล่มอ่ะคุ้มกว่ายูรากิโซที่เป็น125 บาทนะครับ สำหรับใครที่เป็นแฟนสาย service ห้ามพลาดเลยนะครับ ผมก็มี3เล่มนะเดี๋ยวหาเล่ม1เล่ม2ก่อน นี่นะฮะ เล่ม1เล่ม2ตอนนี้ออกมาได้3เล่มนะครับสำหรับใครที่ชอบแนว service ห้ามพลาดนะแล้วก็คนเขียนเป็นคนเดียวกับ คนที่วาดเรื่อง True Love Rule นะครับ นี่นะครับอลวนคนปีศาจ ต่อไป ก็โดนตกมาเพราะหน้าปกนะครับสำหรับเรื่องนี้เลย เติมฝันบนลายเส้นก็คือผมไปเห็นรีวิวจากทาง YouTube ก่อนหลายๆช่องนะครับอย่างช่องของวันวันคอนเนคชั่นหรือว่าช่องอื่นๆนะครับที่เอามารีวิว แต่ผมเห็นหน้าปกก็เลยถูกใจนะครับสำหรับเนื้อเรื่องก็ ผมข้ามเล่มที่1ก่อนนะเล่มที่1เล่มอื่นไม่สนแล้วผมไปซื้อเล่ม7มาก่อนเลย ราคาที่90 บาทนะครับของวิบูลย์กิจ กระดาษก็เป็นกระดาษบุ๊บธรรมดา ตอนนี้ผม ห่อปกไว้นะครับเป็นห่อปกพลาสติกใสเนาะ นี่นะฮะแบบไม่ใช้เทปกาว เพราะว่า ของวิบูลย์กิจ ตรงนี้นะตรงเนี้ยมันให้มันนิดเดียวแล้วมันอ่านไม่ สนัด ไม่ถนัดมือนะฮะผมก็เลย ห่อปกไปเลยนะฮะก็เป็นเรื่องคร่าวๆนะครับ บางคนบอกว่าเล่ม7นี้ แจ่มแมวนะครับผมก็ไปซื้อมาก็โอเคนะเล่ม7สำหรับเติมฝันบนลายเส้นสำหรับเนื้อเรื่องย่อก็ ไม่รู้สิยังไม่ได้ดูนะครับแต่ก็ โดนตกมาเพราะหน้าปกเป็น หนังสือเล่มเดียวของวิบูลย์กิจของเดือนนี้นะครับที่ผมซื้อมา วางไว้ตรงนี้เลย และเล่มสุดท้ายนะครับผมภูมิใจนำเสนอเลยก็คือเรื่องนี้นะฮะ สะดุดรักยายแฟนเช่าเล่มที่ 15 นะครับ เล่มที่ เหมือนจะหายากหรือเปล่าตามร้านในตอนนี้นะครับ ก็คือ ผมก็ตามเก็บแฟนเช่านั่นแหละแต่มันขาดเล่มที่ 15 ใช่ไหมของผม ผมมีตั้งแต่เล่มที่ 1 ถึงเล่ม 20 แต่มันขาดเล่มที่ 15 ไปนะครับ ซึ่งผมก็ ขี้เกียจสั่งจากในเว็บเพราะว่ามันเสียค่าส่งใช่ไหม ผมก็เลยรอซื้อตามร้านแล้วก็บังเอิญวันนั้นผมไปร้านพอดีแล้วผมลองไปดูที่ชั้นของสะดุดรักยายแฟนเช่าใช่ไหม แล้วมันก็มีเล่มที่ 15 อยู่นั่นนะครับ ปกติมันไม่มีนะ แล้วผมลองหยิบมาดูก็คือมันเหมือนอาจจะเป็นของ คนที่จองไว้แล้วไม่มาเอานะครับ เพราะว่าตอนดูที่ปกหลัง มันเหมือนจะมีฝุ่นอะไรติดด้วยนะครับ แล้วก็นี่ก็คือวันที่ที่พิมพ์นะก็คือ วันที่ 3 เดือน 5 ปี 64 นะครับ ก็ซึ่ง ก็โอเคก็ถือว่า ดวงดีไปเลยนะฮะได้เล่มนี้มาโดยที่ไม่ต้องไป ตามหาราคาเกินปกให้ยุ่งยากนะครับสำหรับ สะดุดรักยายแฟนเจ้าเล่มที่ 15 เนาะ ซึ่งผมก็ไม่มีปกพิเศษเล่ม 15 แหละ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมไม่ซีเรียสขนาดนั้น ก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่ต้องไปตามหาให้ยุ่งยากสำหรับราคาปกที่มันเกินไปเยอะเลย นี่นะฮะ ก็นี่ก็จะเป็นหนังสือที่ผมซื้อประจำเดือนกันยายนนะครับ โดนไปไม่กี่เล่มนะ ก็ ผมลองคำนวณราคาดูแล้ว ประมาณ 765 บาทนะครับ เดือนนี้ก็โดนไปไม่เยอะนะ ก็ถือว่าสบายกระเป๋าไปนิดหนึ่งนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูหนังสือประจำเดือนตุลากันต่อนะ ซึ่งผมก็จะออกคลิป ประมาณเนาะท้ายๆเดือน ตุลานะฮะ เพราะว่ามันจะรวมหนังสือที่เราซื้อมาตลอดทั้งเดือนใช่ไหม ซึ่งการทำคลิปแบบนี้ผมก็ว่าดีนะทำให้เรารู้ว่า ในเดือนนะเราซื้อหนังสือไปกี่บาทนะครับ ก็โอเคนะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ